วันนี้ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ดู คลื่นลมแรงมาก คลื่นซัดสาดเข้ามาถาโถมเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าค่ะ ดูนะคะ น้ำก็ขึ้นมาจนเต็มถึงชายฝั่งเลย ตรงเนี้ยไม่เห็นหาดทรายเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นมาเต็มเลย เขาทำเป็นก้อนหินใหญ่ๆกันคลื่น ซัดเข้ามาเซาะตาลิ่งเซาะชายฝั่งตรงนี้ค่ะเขาทำก้อนหินกั้นไว้ แต่ก็ยังไม่วายค่ะ ในส่วนเนี้ยก็ถูกเซาะถูกกัดลงไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้เขาต้องเติมทรายเติมหินไว้เรื่อยๆ เพราะว่าดูค่ะ ในวันที่คลื่นลมแรง คลื่นใหญ่ซัดเข้ามาถาโถมเข้ามาลูกแล้วลูกเล่านะคะ ดู ที่ชายฝั่งเนี่ยคลื่นแรงขนาดนี้แล้วนอกฝั่งเนี่ยจะเป็นยังไง ที่ไกลออกไปนะคะ คลื่นจะสูงจะแรงขนาดไหนนะคะ ดูขนาดที่ชายฝั่งนะคะเนี่ยดูค่ะ ดูซัดเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าซัดเข้ามาค่ะ เนี่ยดูฝั่งนี้ ซัดเข้ามา ว้าวดูนะคะ แรงมากค่ะ ในวันที่คลื่นลมแรงก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มาชมฝั่งด้านนี้ของชายหาดบางเสร่นะคะ เมื่อสักครู่เราอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตรงเลยทุ่นสีแดงๆไปฝั่งโน้น แต่มาด้านนี้ค่ะ ดูในโซนนี้เขาทำเป็นเหมือนกำแพงกั้นกันคลื่นนะคะเนี่ยทำกั้นไว้เลย ประมาณอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาทรายมาเติมลงในส่วนนี้ มองลงไปข้างล่าง ถ้าน้ำไม่ขึ้นเนี่ยก็จะเห็นเป็นหาดทรายนะคะ ปกติเนี่ยจะมีหาดทรายสามารถเดินไปได้เนี่ยตามความยาวของชายหาดเนี่ยนะคะ เนี่ยก็จะประมาณอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้น้ำขึ้นค่ะ ขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็คลื่นลมแรงดูค่ะ ซัดเข้ามาลูกแล้วลูกเล่า แต่ตรงนี้มีกำแพงนะคะ ก็เลยไม่ได้กัดเซาะตะลิ่งลงไปเท่าไหร่ มองไปเห็นไหมคะ โอ้โห ม้วนเข้ามาลูกแล้วลูกเล่านะคะ คลื่นลูกใหญ่จริงๆ ลมแรง แต่ว่าเย็นสบายค่ะ มีแสงแดดรำไรนะคะ น้ำก็ไม่ได้ขุ่นไม่ได้ข้น ทะเลก็สีสวยค่ะ ตรงนี้แต่ดู โอ้โห ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห เหมือนทะเลคลั่งเลย ดูนะคะ เนี่ย เหมือนที่อยู่ชายหาดเนี่ย แรงขนาดนี้ แล้วอยู่นอกฝั่งเนี่ยจะเป็นยังไงคะ ดูค่ะ ดูเขาซัดเข้ามา ถาโถมเข้ามา ลูกแล้วลูกเล่าค่ะ ดู ว้าว คลื่นแรงจริงๆนะคะ ดูค่ะ น้ำทะเลขึ้นมาสูงเลย แทบจะไม่มีหาดทรายเลยนะคะ ดูฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งลูกแล้วลูกเล่า ลมแรงนะคะคลื่นก็แรง ค่ะซัดเข้ามาที่ชายฝั่งคือฝั่งนี้เขาเป็นถนนเฉยๆนะคะเขาไม่มี ก้อนหินหรือไม่มีโขดหินหรือไม่มีกำแพงกั้นหรือไม่มีที่กันคลื่นนะคะ พอเข้ามาเขาก็มากระทบที่ถนนเลยถ้าขึ้นมาสูงๆนี่นะคะแต่โชคดีหน่อยเขามาถึงแค่ตรงนั้นแล้วก็เซาะเบาๆ ตรง ขอบถนนด้านล่างนะคะ ดูค่ะ ซัดขึ้นมา ลูกแล้วลูกเล่า ค่ะ แต่น้ำทะเลใสนะคะ สีสวยมากเลย ดูค่ะ วันนี้มีแดด ท้องฟ้าก็มีเมฆบางๆนะคะ แต่ว่าน้ำทะเลสีสวยมากค่ะมองลงไปนี่เป็นสีเขียวสวยเลยค่ะ นะคะ ลมก็พัดมาเย็นสบายไม่ได้ร้อนมากไม่ได้หนาวมาก บรรยากาศดีนะคะดีจริงๆ ที่ชายหาดบางเสร่ก็ยังเหมาะกับการมาเที่ยวอยู่นะคะ ใครอยากมาเที่ยวมาส่วนตัวมาแบบครอบครัวหรือมา one day trip เช้าไปเย็นกลับอย่างเงี้ยก็สะดวกค่ะแต่ถ้ามาก็คือลงมาจากถนนสุขุมวิทตรงเนี้ยนะคะ ลงมาแล้วก็ขับรถตามถนนเลียบชายหาดไปเรื่อยๆ ค่ะมองไปฝั่งโน้นเลยค่ะถนนเลียบชายหาด ขับตรงไปเรื่อยๆไปด้านโน้นก็ มีที่จอดรถมีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม มีที่เขากางร่มกางเปลผ้าใบ นะคะ หรือว่าถ้ามาวันอังคารนี่คือไม่มีร่มไม่มีเปลผ้าใบให้บริการอยู่ชายหาดไม่มีค่ะเราเตรียมอุปกรณ์มาเองมาปิกนิกหรือว่าถ้ามาเองไม่อยากจะนั่งฝั่งโน้นก็มานั่งฝั่งนี้ล่ะค่ะเงียบสงบดีนะคะฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายหาดที่ชายฝั่งนะคะ ฟังแล้วก็เพลินดีค่ะ มองไปฝั่งโน้นก็เห็นมี เป็นวิวภูเขา ในโซนนั้นจะเป็น ในเขตของทหารเรือทั้งหมดเลยนะคะ พวกเราก็มาเที่ยวได้ค่ะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะที่นี่ชายหาดบรรยากาศที่ชายหาดบางเสร่ฝั่งด้านนี้นะคะ ในวันนี้น้ำก็ขึ้นมาสูงจน เนี่ยมาถึงตรงชายฝั่งมาถึงตรงโขดหินเลยนะคะ ดูค่ะคลื่นลมแรงมาก เสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งดูค่ะเวลาเขามากระทบโขดหิน ที่เขาทำเป็นแนวกันคลื่นนะคะ โอ้ โกรธใครมาอย่างนั้นแหละ โอ้ซัดเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าค่ะ ดูนะคะ คลื่นแรงค่ะ คลื่นลมแรงนะคะ ซัดเข้ามา ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงค่ะ โถมเข้ามาลูกแล้วลูกเล่านะคะ ด้านนี้ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมานั่งอยู่ชายหาดเลยนะคะ ลมแรง ลมแรงมากค่ะ แต่อากาศก็เย็นสบายนะคะ มีแสงแดดด้วย ส่วนร้านค้าต่างๆที่เป็นซาเล้งเป็นรถเข็น ก็จอดรอนักท่องเที่ยวจอดรอลูกค้าอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่ด้านทะเลก็คลื่นก็ซัดเข้ามา ซัดเข้ามาเรื่อยๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ ซัดเข้ามา ถาโถมเข้ามาค่ะ ลูกแล้วลูกเล่านะคะ ว้าว ในวันที่คลื่นลมแรงก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ ที่ทะเลนะคะ ที่นี่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ